สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค มาพบมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ FC นะครับ วันละคลิปสองคลิปพบเจอกันได้ทุกวัน จนถึงวันสลากออกวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ กลางเดือนของเดือนสุดท้ายของปี 68 นะ FC ใครโชคดีมาทั้งปีก็ดีใจด้วยนะครับ ส่วนใครยังไม่เข้าเลยแบบแอดสักงวดเดียว สู้กันต่อสู้กันต่อฉบับนี้ครับเป็นที่ ฉบับที่ FC รอคอยกันมากมายหลายท่าน ก็ถึงคิวสักทีนึงก็อย่างที่แอดบอกไปข้างต้นหลายคลิปแล้วนะครับ ที่ผ่านมาบอกว่าจัดตามคิวนะครับ วันนี้ถึงคิวนะครับฮีโร่นะครับ TFC รอคอยกันเนาะก็จัดให้นะครับถึงคิวแล้วก็จัดให้เลย โดยที่ FC หายคิดถึงกันนะครับ เข้ามาชมนะครับกันเยอะๆบอกพรรคพวกเพื่อนฝูงเนาะเพราะแอด ทำ คลิปเนี่ย ตั้งใจให้ FC รับข้อมูลไปแบบเต็มๆนะครับ แล้วก็เอาไปพิจารณา คิด ให้ถี่ถ้วน แล้วก็เอาไปเสี่ยงนะครับแอดไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าตัวไหนเข้าไม่เข้านะแต่ว่าแอดเอาความรู้สึกส่วนตัว นั่นก็คือแอดมีสูตรของแอดเอง และแอดก็ ทำสูตรของแอดมาพอสมควรและแอดก็รู้ว่าควรจะบอกตัวไหน FC แต่ FC ตรงใจหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่ตรงใจก็ต้องขออภัย เพราะแอดก็ต้องใช้ความคิดเห็นส่วนตัวบวกเข้าไปด้วยนะครับ จะได้ เรียกอะไรเน้นหนักตัวใดตัวหนึ่งให้ FC ได้ไปพิจารณากัน ถ้าตรงใจก็เอาไปนะครับ ไม่ตรงใจก็ หาตัวอื่นที่ FC ตรงใจในใบตรวจนะครับ มีให้เลือกหลากหลาย หลายอาจารย์นะครับ อาจารย์ไหนแม่นแอดจะย้ำให้ อาจารย์ไหนไม่เข้าไม่แม่นแอดก็จะไม่ย้ำให้นะครับเอาตามนี้ก่อนอื่นก่อนที่จะทำคลิปยาวๆมาดูตรงนี้ก่อนนะ FC โดยเฉพาะ FC ใหม่คำเตือนนะครับทำความเข้าใจตรงกัน FC กับช่องแอดแล้วก็ตามกฎกติกาของช่อง YouTube นะครับเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหนึ่งเซียนมะขามพาโชคนะครับ นี้ย้อนกลับไปนิดเดียวนะครับขออภัย FC ย้อนกลับไปนิดเดียวแล้วก็ซูมเข้ามาอีกนิดนึง นะครับ อันนี้คือช่องทางที่ถ้า FC อยากจะสนับสนุนช่วยแอดค่าหมึกปากกา ค่าใบตรวจนะครับ ที่ขึ้นราคาขึ้นมา แล้วก็สำคัญสุดเลยค่าเน็ตที่ สำหรับแอดนะครับ แพงมากๆเลย เดือนละประมาณละ600ประมาณเดือนละ600นะ FC ใช้6เมกะบิตนะครับ เพื่อการอัปโหลดที่ ทันใจพอสมควรทันใจในที่นี้คือ 2-3 ชั่วโมงนะครับถ้าก่อนๆเป็น10 ชั่วโมงเลย FC นะครับ2คลิปนี่10 กว่าชั่วโมงกว่าจะอัปโหลดผ่านนะครับ แอดก็เลยตัดสินใจ แพ็กเกจเก่าเขาหมดแอดก็เลยต้องเอาแพ็กเกจใหม่นะครับก็เอา6 เมกะบิต นะครับไม่ลด speed นะครับ ประมาณนี้ก็ถ้าจะช่วยสนับสนุนแอดก็มีช่องทางเดียวนะครับเพราะช่องแอดไม่มีโฆษณา FC รู้อยู่นะครับไม่มีโฆษณาแอดก็ไม่มีรายได้นะครับช่องทางสนับสนุนแอดหงุ่นเซียน แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ 353-232-1394 ประหยัดอินพอตามนี้ FC นะครับไปเลยแอดจะไม่บอกนะแล้วแต่ FC จะช่วยสนับสนุน5 บาท 10 บาทแล้วแต่กำลัง หรือจะไม่ช่วยไม่เป็นไรนะครับแอดก็ทำให้ FC ดู ทุกคลิปทุกใบตรวจที่แอดมีอยู่แล้วนะครับมาตรวจทานกันก่อน อันไหนเก่าอันไหนใหม่เนาะ1 ธันวาอ๋ออันนี้ครับ FC แอดก็งงสับสนตัวเองเพิ่งเลิกจากงานประจำมายังไม่ได้นอน FC สมองอาจยังไม่สั่งการเท่าไหร่ขออภัยนะ FC เอามาดูกันออกอะไร25222ออกอย่างนี้โอ้นะครับ แอดก็ยอมใจ หลายๆอาจารย์ก็คงจะ ยอมใจเหมือนกันนะออกอย่างนี้ งวดนี้ขอให้ออกดีนะ FC เนาะ นะครับ นี่ครับคือเลขที่ออกที่ผ่านมานะ เดี๋ยวแอดขออนุญาต FC ใช้แต้มปากกาสีให้นิดนึง นะครับ จะได้ชัด นะครับจะได้ชัด ตามนี้ชัดแจ๋วแล้วนะ FC ที่นี่เรามาตรวจทานกัน นะครับ ให้8กับ9หลุดนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดและแอดบอก FC ว่าถ้า8กับ9เสือตกถังกับอาจารย์โกยตรงกันมาอย่างน้อยหนึ่งตัวแน่นอนแต่จะไปทำมาไม่มา FC ก็ต้องขอไป FC เพราะที่ผ่านมานะแอดซื้อไว้เป็นปึ้งๆเลยนะ FC หลายปีมาแล้วที่แอดติดตามฮีโร่เนี่ยนะครับ โอ้ย กองเป็นพนนทึกเลยแอดเก็บไว้ทุกใบนะครับ แอดสถิติที่ผ่านมาแอดดูแล้วอ่ะถ้าเขาตรงกันมาอะไรเนี่ยเสือตกถังอาจารย์โกยก็จะมาแต่ที่นี่ถ้าออกอย่างเงี้ยโอกาสมาคงยากเนาะ ก็เลยไม่มาตรงนี้เขาก็ให้มา789อาจารย์โกยนะครับเอาแอดซูมเข้าไปนิดนึง นี่789 789ไม่มาก็ออกอย่างเงี้ยเนาะ FC ดังนั้นก็ กาผิดไปนะครับกาผิดไป อย่างนี้ ทีนี้มาดูงวดใหม่นะครับงวดใหม่ งวดนี้ออกวันอังคาร FC วันอังคาร2วันนะครับวันที่30นะครับก็วันอังคารเช่นกัน นะ ทีนี้มาดูออกวันอังคารนะครับแอดไม่ต้องเขียน เพราะว่าไม่ได้เขียนมาก่อน นี่ครับเด่น6กับ7นะครับ6กับ7แอดมองว่า6นะครับ ถ้าให้เลือก2ตัวนี่แอดมองว่า6นะครับส่วน3ตัวแอดก็เลือก6เหมือนเดิมนะส่วน FC เลือกตัวไหนว่ากันไปนะครับเอาซูมให้ดูหน่อย นะครับ ใหญ่ให้ชัดๆนะครับเผื่อ FC อยากจะมองตัวเลขชุด5นะครับก็มี58 59 50 51 6ก็68 69 60 61 7ก็78 79 70 71นะครับดังนั้นแอดเน้น6นะครับ แอดมองที่69นะครับตัวเดียวชุดเดียว นะครับล่าง เน้นล่างกันบน นะครับ6996นะครับแต่แอดมองว่า69นะครับ ส่วนเกี่ยวกับ6ทั้งหมดนี่สวยหมดแหละนะครับเอา60อีกตัวนึงเอา60อีกตัว FC นะครับ69กับ60ที่แอดมองว่า เปอร์เซ็นต์มาที่ สมควรจะมานะครับ สมควรจะมา โดยเฉพาะเลข6ที่แอดเน้นไว้เพราะสูตรแอดนะครับก็มองดูแล้ว สวยนะครับ69 96 60 06นะครับส่วน FC ชอบตัวไหนจัดไปนะเอาไปต่อครับเสือตกถัง เสือตกถังงวดที่ผ่านมาดูก่อน เสือตกถังยังไงเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเขาตรงกันกับอาจารย์โกยหลุดนะครับ แต่ว่ามาเข้าสอตัวสองตัวหนึ่งเพราะว่า เสือตกถังเนี่ยก็มีอยู่4ใช่ไหมล่ะ เนี่ยเขามี2กับ3ตำแหน่ง2ตำแหน่งเนี่ยที่แอดบอกว่าออกบ่อยสุดนะครับแล้วก็ออกจริง นะครับเข้าเลข2ก็ยังไม่หลุดสักทีเดียวนะ FC ยังติด2บ้างนะครับ แต่อันนี้นะครับมี8 2 9 2ก็ถือว่าหลุดหมดนะครับหลุดหมด เพราะก็8กับ9เนาะตัวเด่นเขา มาดูของใหม่ครับของใหม่ไม่ตรงกับอาจารย์โกยแล้วนะครับงวดนี้ เดี๋ยวแอดซูมถอยนะครับเนี่ยซูมถอยให้ นะครับซูมถอยให้ อาจารย์โกย6กับ7เสือตกถังให้9กับ0ไม่ตรงกันแล้วนะครับ5 6 7 9กับ0นะครับจะมาตรงกันตรงเนี้ย5ตัวหนึ่ง นะครับ ทีนี้แอดซูมเข้านะครับซูมเข้า FC จะได้เห็นชัดๆนะครับอ้าว9กับ0นะครับแอดชอบหมดเลยทั้ง2ตัว ปากกาน้ำเงินเพราะก็สีแดง 9 กับ 0 นะครับ ชอบหมดเลย นะครับ แถม 4 ตัวเลยที่แอดชอบ นี่ 904 นะ FC สวยนะครับ ได้ดูหลักร้อยแอดก่อน แอดลงหลักร้อยไปแล้วนะ FC ที่ยังไม่ได้เข้าชมก็เข้าไปดูได้เลย ลงทั้ง YouTube Short แล้วก็คลิปยาวนะครับ FC เข้าไปชมได้เลย เพราะว่าหลักร้อยแอดนี่เข้า 8 งวด 9 งวดติดแล้วนะครับ งวดที่ 10 จะมาไหม เดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่าแอดทำสูตรเนี่ย ถ้าแอดมั่นใจว่ามาก็ต้องมานะครับ และในเมื่อมาแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามาเลขอะไรบ้าง นะครับ อยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวแอดหาก่อนแป๊บเดียว FC หลักร้อยแอด แป๊บเดียว FC หลักร้อยแอดแป๊บเดียว นะครับ ขอนอกเรื่องแป๊บนะ FC ขอไป นอกเรื่องแป๊บเดียว นะครับนี่หลักร้อยแอด นะครับ ที่แอดบอกว่า904ใช่ไหมมี9นะครับนี่ มี9นะครับ904แต่ที่แอดลงในคลิปอ่ะ นะครับแอดเต็ง3รอง7นะครับทำได้เลขคี่ นะครับรวมแต้ม ส่วนถ้าเลขคู่มาก็มาเลข8แต่ทีนี้ถ้าเป็น904อย่างที่แอดพูดเนี่ย นะครับเนี่ย904อย่างที่แอดพูดเนี่ย9มีด้วยนะครับหลักร้อยแอดอ่ะ9หลักร้อยแอดมีนะครับ ดังนั้น904ไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะมาไม่ได้ เลขสวยด้วยนะ FC ลองดูนะครับ904และตำแหน่งเนี่ยออกบ่อยมาก นะครับแล้ว2ตำแหน่งเนี่ยก็ออกบ่อยมากนะครับ ดังนั้น9เนี่ยวางหลักร้อยได้นะครับ04น่าสน904ดังนั้นก็ตรงนี้เลย04นะครับ94 08 98เอาแอดแถมตรงกลาง96 06แค่นี้ครับ6ชุด FC นะครับ มาในนี้แน่นอน FC ไม่เชื่อแล้วเดี๋ยวดู นะแอดค่อนข้างมั่นใจงวดนี้นะครับ แล้วงวดนี้ ไม่ได้สัญจรด้วยออกที่สนามบินน้ำที่เดิมนะครับดังนั้นน่าจะออกสวยไม่เบิ่นหาม แอดเข้าใจว่าอย่างนั้น และทำไมเบิ่นหามก็904สวยนะ FC นะครับ904สวย นะครับ ส่วนล่างเนี่ยแอดมอง69 96 89 98นะครับ ล่างนะครับ แอดมองอย่างนี้ส่วน FC มองแบบไหนก็จัดไปส่วนอีกตัวหนึ่งล่างเนี่ยถ้าเป็น8ก็จะเป็น08ถ้าบนจะเป็น80นะ FC นี่ แอดเอาอย่างนี้เอาสูตรแอดมาใส่เอาไปต่อครับไปต่อ ไปต่ออ๋อนิดเดียวแอดลืมขอไป แอดลืมปกติต้องให้ FC ดูทุกงวด ตรงนี้ไม่ดูไม่ได้นะครับเดี๋ยว FC ทวงเอา เคยผ่านแล้ว FC ทวงถามเอานะครับ งั้นแอดก็จะไม่ผ่านนี่ครับ ออก อะไรเด่น5 6 2 3เข้านะครับ FC เห็นไหม เข้านะครับ แอตติก5 6 3ไม่เอา2นะครับ มา5ที่แอตติกนะครับ มา2เนี่ยแน่เกือบ ถ้าเลยไปนี่ FC ถามถึงแน่นอนนะครับก็สรุปเข้า52นะครับเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย นะครับ เข้านะครับเข้าอย่างน้อยหนึ่งตัวทุกงวดใน FC อย่างน้อยหนึ่งตัวทุกงวดนะครับก็มาจากพิมพ์ใจนั่นแหละนะเอางี้มาดูงวดใหม่นะครับมาดูงวดใหม่กัน นะครับงวดใหม่นี่6 7 8 9นะครับก็อย่างที่แอดบอกแอดชอบ9ชอบ6ชอบ8 3ตัวเลยเว้น7ไว้ตัวนึง นะ ตามนี้ เอาไปต่อนะครับพิมพ์ใจ ไปต่อนะครับ ไม่รอช้า อันนี้พิมพ์ใจนะครับแอดซูมถอยนิดนึง ใหญ่ไป นะครับซูมถอยนิดนึง พิมพ์ใจนะครับให้เด่น6กับ7นะครับ6กับ7แอดก็มองว่า6สวย นะครับ นี่ครับ ก็69ไงนี่ FC นะครับถ้า8นะครับจะเป็น83นะครับ83 69นี่ครับ อย่างนี้ ตามนี้ FC นะลองดูกัน ของเก่ายังไม่ตรวจทานเลย แอดจะไปต่อละนี่ไงนะครับเข้า52นะครับ ก็ตัวเล็กๆนั่นแหละนะครับแต่อันนี้เขาใหญ่หน่อยนึง ก็เข้าที่52ไป เด่น5กับ6แอดชอบ2ตัวเลยก็ มา5นะครับ นี่ถูกไปนะครับ วันนี้ เข้าอย่างที่แอดว่าไหมแอดเอาเด่น6นะครับถ้า FC ชอบเด่น7ก็จัดไป เนาะ ตอนนี้ไปต่อครับสสิมาชี้โชค ซูมถอยหน่อยใหญ่ไปนะครับ สสิมาชี้โชคนะครับดูงวดก่อน อ๋อ น้องแอดลืมเขียนตรงนี้2 5 2 2 2แอดลืมเขียนตรงนี้เสือตกถังแอดก็ไม่ได้เขียน ขออภัยแอดเขียนเสือตกถังก่อน2 5 2 2 2นี่ ตอนนี้พิมพ์ใจก็เขียนแล้ว นะครับเอามาดูสสิมา252 22นี่ครับ เข้าไหมเรา ก็ต้องเข้าอยู่แล้วนะครับเลข10ตัว9ตัว นี่ครับ252ก็เข้าไปส่วนตัวเด่นไม่เข้านะครับ เอาของใหม่นะครับของใหม่เด่น3กับ4แอดมองว่า4นี่แหละ4 48 84สวยนะครับ4994ก็สวย4004ก็สวยตามนี้ นะครับ อีกตัวก็8338เนี่ยนะครับเนี่ยตรงๆกันติดๆกันแค่นี้ นะครับ เราลองดู ต่อมาครับ ติ๊กฮีโร่นะครับอันนี้งวดใหม่มาดูงวดเก่า งวดเก่า เข้าไหม เข้าครับงวดเก่าเข้า2 5 2 2 2นะครับ เข้าครับเข้า เดี๋ยวแอด วงก่อน นะครับ แม่นครับแม่นแม่นแม่น ตรงนี้แม่นครับเข้า52นะครับ แม่นแม่นเอามาดูของใหม่ครับของใหม่ แม่น วันนี้ให้เด่นมากนะครับตัวแดงๆ6กับ7แล้วก็เด่นรอง3 9 8ก็อย่างที่บอกชอบ6นะครับแอดชอบ6ชอบ9นะครับแล้วก็8ตามนี้6 9 8 3ตัว นะครับ ก็ตามนี้เลย ไปต่อด้านในนะครับ ไปต่อด้านในเลยนะครับแอดขออนุญาตยกกล้อง นะครับให้ FC เห็นกัน จะ ตัวสือเขาเล็กมากเลยเอาแอดขอเอาทีละ อาจารย์แล้วกันเพราะว่าตัวสือเขาเล็กมาก นะครับ ตัวเลขเล็กแอดเลยต้องทำอย่างนี้นะครับ เอาออก252นะครับ22 252 22 นี่ครับ ออกปุ๊บ ก็หลุดปั๊บนะครับ เพราะเขา789ไม่มีแน่นอน ของใหม่ครับมาดูของใหม่ เด่น890ชอบหมดเลยนะครับเนี่ยแต่แอดชอบ9ลอง0ชอบหมดเลยนะครับ8ก็ชอบเอา8อีกตัว ชอบหมดเลยครับ3ตัวเนี่ยมาแน่แอดมองมาแน่ นะครับ0 9 9 8 9 6ตามนี้80นะครับตามนี้เลย ไปต่อครับเจ้าสัวเจ้าสัว เจ้าสัวงวดที่ผ่านมาเข้าไหม เข้า5ตัวนางแอดติ๊ก589เข้า5นะครับ เข้า5ก็ถือว่ายังเข้า มี5ไหม52ไม่มีไม่มีก็หลุดนะครับ ของใหม่มาดูครับของใหม่ ให้9067 9067แอดก็มองว่า906นะครับ08 98 89นี่ แล้วก็96 69เลยตามนี้นะครับ4ชุด เสียติ๊กไว้ นะครับชอบแบบแอดก็จัดเลยนะครับ เอาไปต่อครับไปต่อ อันนี้ กิตติมานะครับกิตติมางวดที่ผ่านมาเข้าไหม กิตติมา252นะครับ22เข้านะครับเนี่ย เข้าอยู่ครับเข้าอยู่ กิตติมาเข้า5225นะครับ เอางวดใหม่ครับ กิตติมา เน้นที่9ครับนี่96นะครับ98ครับ08ครับ เอา92 83ตามนี้ ตามนี้ครับ FC ที่แอดติ๊กไว้ แต่ FC ชอบตามจากแอดก็จัดไปตัวไหนก่อนนะครับ ถอยมาพรหมวิเศษครับตัวเล็กๆนี่ตัวเล็กๆพรหมวิเศษ นะครับ เข้าไหมงวดที่ผ่านมา เข้า5นะครับแต่ไม่มี2แอดติ๊ก5ไว้ด้วยก็ถือว่ายังเข้านะครับ ยังโอเค ตามนี้ ของใหม่ นะครับ3กับ9เด่นนะครับ แอดมองว่า9นะครับ9แล้วก็6แค่นี้เลย6996 FC ลองดูนะครับ เอาปลดหนี้อันนี้แม่นนะครับแม่นนะครับ เข้าบ่อยเลยแหละ เดี๋ยวมาดูว่าแม่นจริงที่แอดพูดไหม นี่ครับ แม่นนะครับเห็นไหมครับ แอดติ๊ก5กับ3มาเข้า2ก็สรุปเข้า5 2 2 5เต็มๆนะครับแม่นนะครับ เข้าบ่อย4ตัวเนี่ย ใน FC เอามาดูของใหม่ครับปลดหนี้6 7 8 9 6 8 9 6 8 6 9 8 9แค่นี้เลย FC วันนี้นะครับ เราลองดู เอาถึง สำคัญในฉบับนี้เลยแอดเอาไปทำ11อาจารย์ดังนั่นก็คือหลวงตาแดง งวดที่แล้วไม่ทำให้ผิดหวังแอดถอยหน่อยนะครับ แอดถอยหน่อย เนี่ยให้ดู อันนี้ด้วยนะครับให้ดูอันนี้ด้วยปลดหนี้ นะครับ นี่ ให้ดูปลดหนี้ อ้าวงวดนี้งวดก่อนนะครับนี่ หลวงตาแดงไม่ทำให้ผิดหวังเห็นไหมครับ ชี้เข้ามา2งวดแล้วนะครับนี่และแอดบอกในคลิปนะครับ ย้อนหลังไปดูได้เลยไม่เชื่อแอดพูดว่า อาจจะ22ก็ได้ใครจะไปรู้ อย่าไปทำเล่นไปแอดบอกงี้ อาจจะมา22ก็ได้แต่พอหลังจากนั้นไปฉบับอื่นๆแอดก็ไม่ได้สนใจ22มาเต็มๆ FC นะครับหลวงตาแดงไม่ทำให้ผิดหวัง22นะครับตรงนี้ที่แอด เอาไปทำ11อาจารย์ดัง ก็2552นะครับ นี่ครับ แม่นครับแม่น ก็มา ปลดหนี้ก็ตีคู่กันมาเลยหลวงตาแดงปลดหนี้นะครับเข้าทั้งคู่เลย แม่นนะครับแม่นอยู่ เอ้ามาดูของใหม่ นี่ครับ วงนี้เหมือนเดิมแอดจะ วงมาเหมือนเดิมวงมาเหมือนเดิม เอาไปทำ11อาจารย์ดังเหมือนเดิม396แอดชอบ9ชอบ6แล้วก็จะออก6996นี่แหละนะครับ FC <laughs> แล้วหลวงตาแดงนะครับชี้9แอดว่าโอเค นะครับ โอเค9นี่สวย8ก็สวย6ก็สวยสวยหมดเลยนะครับเนี่ย นะครับตามนี้ นี่แหละ ตัวเดียวกับปลดหนี้เลย FC ลองดูนะครับลองดู ชอบก็จัดไป ไม่ชอบก็แค่ผ่านไปเนาะ เอ้าต่อครับต่อ แม่นคมชัดนะครับกับเกมเศรษฐี เกมเศรษฐีงวดที่ผ่านมานะครับ เข้าไหม เข้า2ตัวเดียว FC เข้า2ตัวเดียว ไม่มี5แต่ฝั่งนี้เข้า2กับ5นะครับ โอเคอยู่ เข้าครับ เข้าครับ ส่วนเกมเศรษฐีหลุดครับหลุด ไม่ใช่เกมเศรษฐีแม่นคมชัดหลุดครับเอาวันนี้เกมเศรษฐี ใน5ตัวในวงนี้9 7 3 8 6แอดก็มองว่า9 6แล้วก็8นะครับ อันนี้ก็6 6 8 9 8 6ตามนี้ ส่วนแม่นคมชัดนะครับ3 4 5แอดมองว่า4นะครับ48 48อย่าลืมใน FC สวย48ก็สวยนะครับล่างนะครับ49แค่นี้ เกี่ยวกับ4อะไรครับ48นี่มาล่างเลยนะครับ ถ้าบนต้องเป็น84เพราะ84ล่างออกยากมากนะครับ30กว่าปีมาแล้วเพิ่งออกครั้งเดียวนะ FC แต่ไม่แน่อาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้ใครจะไปรู้เนาะแต่ว่าก็อย่างที่บอก สถิติน้อยมากนะครับดังนั้นก็ให้เน้นล่าง48ถ้าชอบนะครับ เอาไปดูต่อครับเลขลอย เลขลอย เลขลอย4 5 8 9 6นะครับงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเลขลอย โอ้เข้าอยู่ครับ นะครับเลขลอยเข้านะครับ เอาเลขลอยก็แม่นอยู่5ตัว เข้า5225ครับ วันนี้เลขลอยให้4 5 8 9 6 4ใช้ปากกาแดง8 9 6เหลือ5ไว้ตัวหนึ่ง นะครับตามนี้48 89 98 96 69 94 49ตามนี้ เอาไปต่อครับ รวมดาวกระจายงวดที่ผ่านมา เข้าครับ แอดเป็นมาร์ก8ไม่เข้า นี่เข้า เอางวดใหม่ นะครับ 37496 964 ตามนี้ ชอบตัวไหนจัดตัวนั้น FC ดูนะครับ อ้าวต่อสุดท้ายท้ายสุดนางฟ้าครับ นี่ครับ นางฟ้าเอาแอดซูมให้นิดนึง นางฟ้า ก็เหมือนเดิมนะครับ 9 6 8 4 4 ตัวนะครับ อ้าวถึงเวลาให้ FC แคป เต็มหน้ากระดาษ นะครับ FC เอาไปซูมดูกันเอาเองเลย 3 2 1อ้าวด้านหน้าครับ 3 2 1เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้ FC ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้รอดพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเสี่ยงโชค ชนิดใดๆก็ขอให้โชคดีนะครับถูกรางวัลทุกท่านทุกคนเลยคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับผม